กรอบชีสทุกคน โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มมาก น่ากินมากเลยค่ะ เราจะฝากไว้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบกินเก่งอ้วนง่าย แล้วก็ชอบแบบว่ากินแล้วพุงออกนะคะ เราแนะนำเพอร์พีทนะคะ จะบอกว่ายอดขาย 2 ล้านกล่องแล้วค่ะ ขายดีมากเพราะว่าใครๆทานก็เห็นผลนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีมากๆ รับส่วนลด 1,000 บาทค่ะ ปกติ 5 กล่องราคา 2,995 บาทนะคะ วันนี้เหลือ 1,995 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าเห็นผลจริงๆค่ะ เพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินไปนะคะ บางคนแค่ดมก็อ้วนแล้วเนาะ ถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีที่เห็นผลนะคะ เราก็จะลดให้มันสะสม เขาเรียกอะไรอะลดภาระที่จะต้องสะสมไขมันใหม่ที่จะเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญ แล้วก็ดีมากๆเลย มันสามารถช่วยให้ไขมันเก่าที่สะสมอยู่อะค่ะ ค่อยๆออกมาด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมใครกินเพอร์พีทต่อเนื่อง กินเพอร์พีทมานานแล้วทำไมตัวค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะคะ เพราะว่าเพอร์พีทเนี่ยมีสารสกัดที่ทำให้เรานะคะ เผาผลาญไขมันด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเคลียร์ลำไส้ให้ไม่ตกค้างนะคะ แต่มีสารสกัดที่ช่วยเผาผลาญไขมันด้วยค่ะ